เป็นหัวอีกแล้วเห็นไหมก้มแป๊บเดียวเอง
ทอดไก่ ไก่ เอฟ ซี หรือเปล่าวะนี่หมู
กราบสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง
ไก่เอฟ ซีเลย
มิสเตอร์เซฟ สิบเก้า นักวาด มิสเตอร์เกมนะฮะวู้ฮู
ไหน
วันนี้เรามาเล่นเกมนมโชโคเหมือนเดิมนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า
มันเป็นไข่
เอ่อ มิลโชโคนะ แล้ววันนี้เรามาเล่นแบบโหมดระเบิดสามตา อยากรู้เหมือนกันว่าโหมดระเบิดมันเล่นยังไงวะ
ก็ดูสดชื่นนะสดใส
เออ เออไม่
แต่ลูกกับ
มัน มันเล่นไม่ได้อ่ะ
เหลว ผู้ชาย
งั้นเราก็เล่นแบบทั่วไปแม่งเลยแล้วกัน
ไม่มีเหี่ยว
อ่ะ
โคตรจัด
อันนี้มันจะเป็นแบบอะไร
เขาก็ไม่เห็น
โอ้ย ยิงหอยทาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แต่ป่วยมาพวกนี้
นี่ไงปกป้องหอยทากนะฮะ
โซเซ
แล้วก็ยิงหอยทากฝั่งมันเคยเล่นอยู่
ตอนนี้ลงมาของตู้เย็น มองดูสุขภาพตัวเองแล้วก็สั่นหัวโอ้
จำได้จำได้ อ่ะเดี๋ยวเวลาลากหัวคมๆมาละ
ก่อนแข็งแรง
ลากหัวคมๆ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 นี่ฮีโดนลากหัวคมๆครับเฮ้ยนี่ไงหอยทากมันอะ
โรคภัยไข้เจ็บเนาะ โอ้ยมือทางนี้มันแข็ง
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ามายุ่ง ยิงมัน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 
อ๋อไม่ ทำแล้วก็ เอามาคลุกกับ
ยิงมันยิงมันเออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เนี่ยเป็นชะลอหน่อยใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ชะลอทำแบบนี้ยาว
เย้ เอออย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เกาหลีกรอบ
บอกอย่ายุ่ง
แต่ต้องมีกระทะอันเนี้ย
เออ
เอาใส่กล่องเลยเดียวเห็นไหมก็ใส่
อุ้ย ลากหัวคมคมลากหัวคมคม
แบบนี้ก็ต้องชั่ง
วาตาอุติเตเต
โอ้
หอยทาก หอยทากโชโคปรากฏตัวแล้ว หอยทากโชโกแลตปรากฏตัว ครับโอ้ยเฮียเฮียเรา เฮียเราเฮียเราเฮียโอ้ยใครวะเนี่ย
อย่าปากแตกต้องเปลี่ยนลิปสติกแล้วจะปากแตกเลยอะ
ชีตฮิตนะฮะชีตฮิตไอ ชีตฮิตฆ่ากู
เปลี่ยนลิปสติกนะ
บักบักปอบชีตฮิตฆ่ากู
ลิปสติกแล้วจะปากแห้ง
หอยทากกูปลอดภัยหรือยัง
นี่ที่เป็นก้อนนะ
ปลอดภัยเปล่า
คือก็เอาไก่ป๊อปมา
เราฮิวหอยทากเราได้ไหม
แล้วก็ใส่ซอสเกาหลีลงไปข้าง
เดี๋ยวเราฮิวเราต้องปกป้อง
เป็นไก่ซอสเกาหลีเลย
เราต้องปกป้องหอยทากเรานะ
โอ้ที่นี่ขายของแพงไม่ได้
อย่ายุ่ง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 
เอ้า เราก็ไม่ได้ขายเดี๋ยวพูดถึงอันนี้เราก็ไม่ได้ขายแพงยี่สิบสามสิบแค่นั้นแหละแต่ถามกับข้าวสี่สิบก็
ไป ไป ไป
แกบอกว่าให้
ยังมีคน
เอาเลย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 
อะไรนะ อยู่ข้างบนเลยนะข้างล่างขายชาบูอะไรนะแกพูด
ข้างบน
เอาเลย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 ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
ข้างล่างคืออะไร
เขาเลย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 
ขาย
อย่ามายุ่งโอ้ย
หรือเปล่าไม่รู้ไม่แกจะทำชาบู
หอยทากเราเข้าไปแล้วนะฮะ
ชาบูข้างล่างเลยแกบอก
ข้างบนทำเป็นห้องเพราะข้างบนทำเป็นห้องเดียวกันทั้งหมดหกห้อง
ชุบคิปลี่
โอ้โหของแกยาวไปเยอะแล้ว ข้างหลัง
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับหอยทากเราอย่ามายุ่ง
ข้างนอกกันมุดเลย
หลังบ้านที่เราอยู่อะ
เฮ้ย
มุงยาวออกไปเลยเห็นไหมตรงที่
เฮ้ยหอยทากหอยทากหอยทาก
เราสั่งนี้อยู่ถึงจะหาซื้อให้
ฮิวได้ปะฮิวได้ปะ นี่ฮิวหอยทากนี่ skill heal
ข้างหลัง
ถ้าเกิดเขาสานต่อธุรกิจพ่อแม่
หอยทาก เราต้องทำการฮิวหอยทากทุกๆ
เขาไม่ชอบมั้ง
ไม่ชอบ
เขาไม่ชอบบ้านเช่ามั้ง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มันเก็บยาก
เขาจะมาเขาไปอยู่ที่อื่นเขาจะมีบ้าน้เช่าหมายถึงไปทำธุรกิจที่เป็นเนี่ยีร้านค้าของเขาอะ
โอ ย อะไรเนี่ยมีดีด
ทำธุรกิจการเกษตรเพราะบ้านเขาเป็นธุรกิจหมดเลยอย่างการเกษตรอะไร
no no
ทำอะไรก็แต่เขาไม่ทำกันไง
no ปาระเบิดอัดแม่มเลย
อย่างบ่อผักว่าทำอย่างอื่นนะเขาจะไม่เตียงบอกไปทำบ่อเจ้า
ตูมโดนอยู่นิดนึง
ที่เรียนมาทางนี้ก็ไม่
ลงการเงิน
นี่แน่ระเบิด
เอาเออ
อะไรเงี้ยไม่
ไปแดก
อย่างเรียนมาทางอะไรยาไม่
อะไรไร้สาระ
เฮ้ย
เอา
ไม่ทำอะไรสักอย่าง
ชุด
เรียนมาสูงทุกคนใช่ไหมเรียนเก่งทุกคนด้วย
ชุดระเบิดมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยป้อมบอกใช่ก็ถูก
โอ้ยระเบิดมาแล้ว
แกก็เรียนเก่งแกก็ได้มาทางนี้ แกจำเรื่องเก่ง
นี่แหละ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 นี่
เรียนทุกอย่างเกิดอยากได้มีเงินไว้ก่อน
อย่ายุ่งอย่ายุ่งไอ้เหี้ยก็มึงหิว
พูดถูกต้อง
ก็มึงเพิ่งเกิดแล้วมึงยิงกูได้อ่ะ
ก็แกด่าอีนี่เห็นไหม แกไม่แกไม่ด่าอีอ้วนลงจากรถไง
ไอ้คุย ตายแน่มึงกิ้งหลุมๆอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เออเพื่อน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 มาเดี๋ยวฮิวให้
จำคำนี้ไว้แล้วกันที่แกพูดีว่าดันได้ไออดถ้าเรากล้าเดินไปถามกล้าเราไปรู้
อย่าหน เพื่อนนะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออ
อยากรู้เราจะได้รู้
กล้าถามไปเลยแกบอก
ไอ้ดินเนี่ยมันเดินเข้าไปนู่นนี่นั่น
ฮิว
แกบอกหน้ามึนไปเลย
ไอแนนบอกอุ้ย
เดี๋ยวต้องมายิงหอยทากมันนะยิงยิงหอยทากชะ
ไปเช่าไปเช่าอะไรนะตัวหนึ่งอุ้ยปัก
หอยทากชะ หอยทากโชโคเรา
เสร็จแล้วไม่
อืม
ต้องยิงให้มันตาย
ทำบัตรโอ้โมโห
ยิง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 
นั่นน่ะ เออมัน
ไอเดียตอบ
ยิง
อืม
เร็ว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 ยิง
เวลามันมา
อีเนี่ยมันบอกมันเป็นทุกอย่าง
ยิงยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกก็บอกมันไปเถอะแต่ขี้เกียจ
เอาระเบิดไป นี่นี่
อืม
ไม่ทำขายของกับข้าวกับข้าวอาหารบ้านเขาเป็นบ้านเขาหมดเลย
นี่นี่นี่หอยทากหอยทากตายตายตาย ตายตายตายเรียบร้อย
มันไม่เอาไง
แกจะพูดว่าบ้านเขาทำกับข้าวฝีมือแม่ก็ทำกับข้าวเป็นหมดเก่งหมดคืออย่างที่มันพูดคือไอแนนน่ะมันพูดความจริงหมดแต่เป็นคนขี้เกียจแล้วเขาไม่เอาแล้วเป็นคนที่เหมือนต้องคอย
นี่ ตายแล้ว เราต้องรีบฆ่า อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
มาล้าง อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบ
อยู่ข้างบนไอ้เหี้ยมันมันหนี
ดูอย่างงานประหลัดไอ้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกเขาก็เบื่อเขารำคาญ
หนีไม่ ไม่ให้หนีไม่ให้หนีไม่ให้หนี
เขาบอกงานขับถ่ายอย่างนี้เขาไม่เอาแกพูดเจ๊ป้อมแล้วก็เขาไม่
ไม่ให้หนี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 
เหมือนงานบัญชี
ชอบ
ไม่ให้หนีไม่หนีมี
อ่ะเขาก็ต้องนั่งทำอย่างเดียวไม่ใช่
เออ
มีใคร
ไม่ใช่ไป
ทำทำหน้าเดียวเขา
มีใครต้องการได้รับ
เหมือนเหมือน
ไม่ชอบ
การฮิวไหมไม่ไม่ให้ไปออก
เหมือนการผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันให้เขาไปตรงนั้นตรงนี้เขาไม่ชอบ
จะไปไหนไม่ให้ไปไม่ให้ไป
มันก็บอกมันก็เบื่อไปหมด
ไม่ให้ไป
พิเศษไม่ไปให้คนอื่นไป
ยังไงหอยทากมันมาแล้ว ตอนยิงหอยทากเรายิงตัวนี้ให้
อันนี้ทำไม่ทำมันก็ได้เงินเดือนผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว
ยิงหอยทากเรายิงหอยทากยิงหอยทาก
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว
ยิงหอยทากหอยทากหอยทากตายแล้ว
เพราะคนที่เลือกเขาก็คงมีเส้น
ยิงหอยทากแล้วยิงหอยทากยิงหอยทาก
อืม
เออเพื่อนเรา
ราชการด้วยไม่ช่วย
เพื่อนเราเพื่อนเพื่อนไอ้ที่นี่ดิ
นานๆทีจะไปประชุม
คนเดิม
เงินเดือนจะกี่บาทหมื่นกว่าบาท
เห็นว่าประหนุ่มประหลัดก็เนี่ยชอบอยู่
คนเดิมครับ คนเดิมเพิ่มเติมคือเลือดเกือบตายแต่มันไม่ตาย
เพราะเวลาเขาแต่งทัศนด้วยการทำผมทำอะไรขึ้นมันก็สวย
เชี่ย
สวย
แต่ก่อนเขาสวยจริงๆแต่ตรงตาตั้งแต่เจ้ไปให้
อ้าว อ่ามิววินนะฮะนี่
เขาครีมหน้าดำเป็นฝ้าเลยตอนนี้เขาบอกกลับบ้านไปก็โปะครีมอย่างเดียว
โอ้ไม่ได้อิชิมิไหน
ก็ตกมาดู
ออกดีกว่า
ตัวเลย
อืม เขา โปะเอาโปะเอาไม่กินอะไร
ไหนดูซิว่าปืนซื้อได้ไหม
แต่เขาไม่ได้บอก
เราต้องใช้เท่าไหร่นะหมื่นหนึ่งใช่ไหม หน่วยสิบร้อยพันหมื่นโอเค ตอนนี้มีหกร้อยห้าสิบเอง ไม่มีประโยชน์ <coughs> ไปเลยเล่นอีก
แม่เทน้ำไข่ตอนเย็นนี่เดี๋ยวเพิ่มไปอีก
อู้นี่มันอะไรเนี่ย
นี่ของแม่นี่ยังไม่ได้กินเลยกินยาก่อน
เล่นยังไงวะ เล่นยังไงเนี่ย
นี่อ่ะ
พ่นผ้าภายในกรอบนี่นี่โดนไปหนึ่งครับ แบบนี้เหรออ๋อนี่ไงนี่ไงเออยังไงวะ
กินไม่กิน
<coughs> อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ว่าเล่นยังไงรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว หาผ้าหาผ้าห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 ากรอบหากรอบ เฮ้ยหากรอบเร็วหากรอบเร็ว หากรอบหากรอบหากรอบ หากรอบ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  หากรอบเร็วหากรอบเร็ว หากรอบหากรอบหากรอบ มันมาแล้ว ปาระเบิดก่อน ตูมไม่โดน นี่แน่ นี่ ไหนอะกรอบ เฮ้ยโปไอ้เชี่ยโป เอ้ยกูเจอโป
ไข่เหลืออยู่อะ
เพื่อนอย่าหนี กูจะหิวให้เนี่ย นี่เพื่อนเรามี skill อะไรบางอย่างนะ นี่กิ้งเหรอกิ้งลุนๆก็ตาย
ไม่ไปเดินกับเงินแค่เนี้ยไม่อยากไปเดิน
อยู่ไหน มึงอยู่นี่เอง มึงด้วย
เขาไปตลาดเนี้ยหมดสามสี่ร้อย
นี่เอากรอบอุ้ยหนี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  ไหนวะอยู่ไหนวะมีใครให้หิวไหม มีใครอยากให้หิวไหม เพื่อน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 
ซื้ออะไร
เพื่อนเออไม่ใช่เพื่อนนี่หว่า
ข้าวกล่องกล่องสามสิบสองกล่องกับหกสิบ
เพื่อน เพื่อนนี่ขอเลือดเพิ่มนะ
ข้าวมันไก่
เราก็พึ่งพากันได้แหละ พึ่งพากันนะเพื่อน ระเบิดไปเลย
โอ้ยน้ำยาเจียวเจียว
เราต้องพึ่งโอ้ยใครบางคนมันยิงกู
เขาก็ให้เยอะนี่หว่า
อะไรมันเนี่ยจีฮิตอีกแล้วบางคนเดิมไอ้คนเดิมมึงโดนนี่
เอาอันนั้นสามสิบห้า
เฮ้ย ฝั่งนั้นมีอะไรบางอย่าง
ถ้าเซฟเอาเข้า
เล็งดีๆ แล้วก็เหนียวไกลไปเลยอาอีเหี้ยดูอ้า no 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 no
ไม่จะเอาเพราะมันมีเงินอยู่ร้อยยี่ร้อยยี่สิบบาท
no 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 no
ซื้ออะไรล่ะคุณลูก
no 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 no
อย่างน้อยก็ออกจาก
no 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 no
บ้านไปเดินมึงก็จะเดินลงอีกแหละ
no
อยู่บ้านก็
โอ้ใคร
พูดเลยอยู่นี่ขนาดไปหาหมอแท้ๆอยู่โรงพยาบาลแท้ๆเลยนั่งจนพวกพยาบาลมันคงมองว่าถ้าถ้าเป็นคงเรียกแน่เลยชุดสีฟ้า
ไอ้ยืนมอง
มีใครอยากให้ฮิวไหม
นี่เนี่ย
ก็มองว่าว่า
เออไอ้เหี้ยใครบางคนว่าเนี่ยอยู่ประเทศญี่ปุ่นกูอ่านไม่ออก
อยู่ห้องนั้นเลย ลุกไม่ไหว
แย่
อีกคนเนี่ยช่วยกันสะอาดมือของข้าว
ก็เบิกบานคือดอกบัว เพื่อน ยังยังไม่ต้องการหิวนะ
ได้
ตอนนี้ยังไม่มีใครต้องการ
หาก็ได้นะ
ถามมาตอบไม่ได้นะปาระเบิดไปเลย
ทำก็แบบ สบายใจ เราเห็นว่า
มีใครอยู่บ้าง
หมดแหละทั้งแม่ทั้ง ที่บ้านทั้งป้า
สเวมโฮ
ทีโทรมาปุ๊บ
สเวมโฮ
แม่เป็นไรเสียงเรียมันออกอาการเลยไง
ตูม
เหนื่อย เฮ้ย
สเวมโฮ
ไหวไหมเนี่ย เหนื่อยไม่รู้บอกไม่ถูกมันเหนื่อยอะหมอก็ไม่เข้าใจหาว่ากูอะ
ไม่รู้ อ่าสี คือมิววินนะฮะ
เครียดอะไรไม่รู้
เย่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 
เกลียดคำนี้แหละ
เย่เย่เย่
หมอเกลียดคำนี้
เอ
ถ้าไปเอ้กชนเขาไปถามเครียด
ย เออ
ใช่ป่ะแต่ไม่ใช่จะระบุว่า
เห็นหน้าปั๊บ
มาอีกตาลนะ
อาการแบบนี้ จะไปคิดถึงแต่เครียด
เอ้ยสี่ตาดีกว่าเพราะฉะนั้นเลขสองตา
เขาไม่เห็นให้ยาแก้เครียดมาไง
เป็นแค่หมอคนนี้นะสอง
รับขวดนมมาชนะ
เลยอะ
คนอื่นไม่จะ
เราต้องเก็บขวดนมเหรอ
ถ้าว่าเครียดทำไมไม่ให้ยาแก้เครียดมา
เออด่านนี้จำไม่ได้ว่ะเล่นยังไงวะอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
หมอ ให้ เห็นไหมเนี่ยเขายังไม่ให้
เฮ้ยรับยังไงวะ
เห็นแต่คนอื่นเข้าไปเขาบอกเนี่ยหมอให้ยาแก้คลายเครียดจะนอนหลับนอนสบาย
ต้องต้องไปรับฝั่งนั้นเหรอ เฮ้ยเราต้องฆ่าพวกมันด้วยนะ
เขาได้เดียวไปดูที่ไข่โรคแพนิคเป็นโรคคุณเอาสรรหาโรคมา
รับขวดนมมากลับไปวางไว้อ่ะ
เขาจะเอาให้ได้
ให้กูฟัง
จะเอาให้ได้
ว่าเออเออ
นับ
ให้โรคนะเขาไปหาใครน้องแม่พี่ครับ
เออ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 โอ้ อัปปะป
ใจสั่นูกับเหนื่อยหอบแบบคนละโรคนะ
อีกซื้อ ไหนวะไหนวะ
เดียวบอกว่าแต่พี่โรคเดียวกันเดี๋ยวว่างี้
สเวมโบโฮ
มึงไปเถียงเขาอย่างนั้นแหละเขาเลยเออหมอเลย
โอ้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 
ส่งไปทั่วน่ะ
สเวมโบโฮ
เอา ก็เวลาเราเหนื่อยปุ๊บใจเราก็สั่นใจเราก็เต้นเร็ว
ไม่รู้แหละ
แล้วมันไม่หมอเงียบเดียวกันยังไงวะ
ขอนมเด้อเจ้าขอนมเด้อ ขอเด้ออ้ายอ้ายอ้ายขอนมหน่อยเด้อ
ป้าดู
เออ
โรคนี้
เออ ไม่รู้เลยอ้ายอ้ายอ้ายขอนมหน่อยเด้อ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเข้าไปถึงปุ๊บ
เพื่อนช่วยอ้ายด้วย
อะไรเดีย คุณแพ้
ช่วยด้วย
เอา
ไปถึง
ก็หูคอจมูกมันแน่นอนอยู่แล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มันเป็นไม่ออกค่ะตรวจปุ๊บตรวจปุ๊บ
ช่วยด้วย
ว่าหูหู
นี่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 
อะไรเงี้ยเราไม่ได้ไป
What's the what the fuck you
ก็อยู่มันไม่มีโรคอะไร
whoa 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 wait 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 wait
ห เขาเอามาเดี๋ยวมันหมดอายุเดียวบอกว่าคุณหมอมันหมดค่ะ
wait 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 wait
เอาถ้าหมดแล้วก็ค่อยมาเอานะต้องพ่นนะ
มาดิใครจะมาเอาไหม เอ้ย
การพ่นเดียวบอกพ่น
ดักอยู่นะเว้ยดักอยู่นะเว้ยดักอยู่นะเว้ย
แต่หายใจ เหนื่อยสั่นมันต้องมีพวกออกอะไรออกซิเจนแห้งเนี่ยเขาพูด
พี่ถึงบอกว่า
Obsidian แห่ง
หมอหาอาการที่ของ เดียโรคเดียวตอนนี้ไม่ตอนเนี้ยไอ้น้องแม่บอกพี่เดียตอนนี้ไปหาหมอไม่ต้องพูดนะว่าใจสั่น
What the fuck ตกแมป
เลิกพูดให้บอกว่าจะเป็นลมและเหนื่อย
อืม
What the fuck กูตกแบบตุย
หอบ แค่นั้น เขาจะได้เจาะจง ปวดหัวอันอันแรกก็คือ
เฮ้ย
ปวดหัวจะเป็นลม
มันมาแล้ว
แล้วก็เหนื่อยมากอาการเหนื่อยแบบเหนื่อยก็
เหนื่อยหอบ
ทอมมี่
เหนื่อยแล้วหายใจเร็วอย่าไปพูดว่าใจสั่น
ทอมเจอรี่
เพราะตอนเนี้ยมันหายใจสั่นแล้วใช่ไหมบอกหายแล้ว
ทอมแอนเจอรี่ เอาเราต้องเล่นดีๆอ่ะต้องรีบไปขโมยนมมา
แล้วก็ส่งยาให้น้องดูน้ อง
เหมือนมัน
อ่านยาให้พี่หน่อยสิ
อ้าวเฮ้ยทำไมกูกลายเป็นตัวเคียอะไรเนี่ย
ยาตัวนี้มันแค่หัวใจเต้นผิดจังหวะเต้นเร็วไทยน้องก็ไล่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 พอหมอนี้จบปั๊บส่งหาต่อหมอทหารหมอทหารบอกอันนี้พี่กินได้นะนู่นนี่นั่นแต่เฉพาะที่มีอาการมากๆสอง
กิ้งลุ้นๆไปแล้ว
มีอาการเราอัดหนึ่ง แล้วก็บอกว่า
ไอ้คอระเบิด
เออ
อ้าวตกลงแกจะเอาเข็มที่ไหน
ระเบิดเด็ก เด็กระเบิดเข้าไป
เอาไว้ไหนแล้ว
เฮ้ย
หน้ากระก็อยู่หน้ากระจกตลอด
บอกเอามาไว้ตรงนี้เจ๊ไปเอายาได้ให้แม่กินหน่อยแล้ว
แอบแอบแอบ ไหนอะ
กระปุก อ่าเดี๋ยวนี้เป็นยาขับ
นี่คือยาขับลมไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ยกูแอบตั้งนานเลยไม่มีใครรู้เลยพุทธพร
เม็ดเดียวใช่ไหม
เขาแม่เป็นคนพูดเองว่าสองเม็ดแล้วแม่จะมาถามนี่ทำไมว่าเม็ดเดียว
โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้เผลอเปลี่ยนตัว อ้าว what the
มันก็พูดถูกกับน้องๆ พี่อย่ามาหาอะไรแปลกปลอมเข้าตัวเองก็ตอนนี้พี่ไม่แปลกปลอมไปแล้วทั้งสิ้นเลยค่ะเพราะเวลาหมอถามมาเดียสามารถระบุได้เลยว่าเดียไม่มียาตัวนี้
what the เฮ้ย พุทธพรมึงทำอะไรกูเมื่อกี้ เฮ้ยหลบไปเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย
ตอนนี้มันเสี่ยงเดีย พ่นจมูกเปล่าพ่นค่ะ
ชนะแล้ว
เถียงไม่ได้เพราะดูรหัสเอาเลยว่ามียาพ่นสามกระปุกเสียสละให้น้องเซฟไปกระปุกหนึ่งน้องเซฟก็ไม่พ่น
บิววิน ก็เบิกบานคือดอกบัว
เชื่อไหมวันนั้นจะเป็นลมอ่ะ คิดถึงยาตัวนั้นเลยอ่ะสงสัยต้องไปซื้อยาพกใส่กระเป๋าแล้ว
<coughs> แห่งองค์พระศาสดาจารย์
เออ คิดถึงมากเลย
โศกสับสันดา
อม ปรากฏนั่งไปนั่งมามาทีหลังอมคิดถึงแม่อยู่
น ตรงกลาง
เชื่อไหมว่าทำเอง
ต้องแก้
เหมือนยาหม่องสีเหลืองอ่ะก็คือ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 สักพักหนึ่ง ไปขี้
เรียบร้อย
นั่งขี้พูดทั้งขี้ทั้ง
อยู่ไหนวะ
สักพักหนึ่งเลยเออเออ
เอา คือบอกได้หลายภาษาเถอะ
ถึงได้เดินมาสถานีรถไฟได้ไม่ได้สงสัยเลยมั้งคิดในใจว่า
เอา
เป็นเหมือนลมเลย
เฮ้ยกูต้องเข้ามัน
เออ แต่ทำไมลมขึ้น
I am safe มาแล้ว
เอายา
ย่าชนะเฉย
ซื้อมาไว้ไหม
ไม่มีใครอยู่ตลอดไป
แต่ปรากฏว่าโทรไปหาหมอสมุนไพร
<coughs>
เลือดคุณไม่วิ่งตอนนี้คุณปวดบ่าแล้วท้ายทอยอยู่ใช่ไหมถูกต้องเลย
ฮิฮิฮิแต่เราเพิ่งมา เราเล่นได้แป๊บเดียวเองเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นอีกตาหนึ่ง
ก่อนจะเป็นมันเย็นขึ้นมา เลือดคุณวิ่งไม่พอมันไปมันจะ
เท่านั้นเอาไอ้
มันอยู่
ช็อก
เหี้ยผิดแมปผิดแมป
แค่นี้มันไม่ถึงหัว
ใช่
พอกำตรงนี้ปุ๊บมันก็จะวิ่ง
มันก็เลย เออพอ
เอาชนะทีมสตูเพื่อ
น้องพยาบาลมาเขาเขาเขาเพิ่งจะเรียนเนาะ
เล่นยังไง
บอกเขากำตรงนี้ให้
แม่
สแวมบอล
เขาก็เลยเฮ้ยสงสัยจะเป็นลมหรือเปล่า
ก็เลยไปนั่งแล้ว
ช่วยช่วยหรือเปล่า นั่นแหละ
สแวมบอล
เขาก็เลย อุ้ยเขาเข้าเรียนแล้วเหรอคะพี่พี่เดี๋ยวก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ
เพื่ออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเออลงมาได้
ไม่เป็นไรค่ะ พากันเขียนเคสแล้วไปหาอาจารย์ก่อนไม่เจอคนไข้
เออโอ้มันมันมัน
เออนั่นแหละพอเป็นคน
มันมีกระโปรงอยู่
กูเลยแบบไอ้ห่าเนี่ยเดี๋ยวก็นั่ง
พวกนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันได้ไปจดจดจด
เฮ้ย
ก็นั่งคิด
กัน
อยู่ให้นะเพื่อน
ใช่ไหมตอนในถิ่นพาอย่างน้อยเราก็แบบถิ่นพาแม่ตอนแม่
แห่งองค์พระ
แม่ก็ว่าแล้ว
อยู่
ศาสดา
ทำไมไม่ไปกับแม่
ตอน
แห่ง
เห็นบอ
น่ะตอน
องค์พระ
กว่าไม่มีตังค์
แม่อยู่ตอนแม่อยู่ด้วยกันตอนแม่อยู่ก็
ศาสดาจา รย์
อาการอยู่โรงพยาบาลวันนั้นเลยอาการเดียวกันที่มือเย็น
สับสัน
มือจะเย็น
เย็นขึ้นมา
โอ้โอ้
พอแม่เรา นี่ก็ร้อนขึ้นมา
นี่ก็นั่งเองทำสารพัดเลยนะ
อุ้ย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 
นั่งซึกว่า
มีนี่ด้วยลืมลืมมองลืมมอง
กิน ไม่หาย บีบเองนะ คือสารพัดเลย
คนบ้านข้างๆเขาไม่มองไม่ช่วย
นั่นไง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 
เพราะเขาไม่รู้เป็นอะไรแต่น่าจะถามว่าเป็นอะไร
อ่ะเขาก็คิดว่าเราทำอะไรของเราเองไง
วิว นั่นนั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
เขาปูมา ลาบปู
อ่ะใช่ปะไอ้บอกว่าแม่มีเงินไม่ใช่ว่าไม่มีเงินมีเงินน้อยที่ป้าโอนมาแต่ว่า
เอามาเยอะ
แต่มันไปกลับก็หมดหลายบาท
ไอ้อย่างคนเดียวคนเดียวก็เท่ากับไปสองคนถูกไหมไปกลับ ก็สาม สามสองถ้าไปสองคนก็หกสิบสี่หกสิบแปดบาทอ่ะกินอีกกินข้าวข้าวกลางวันมันไปถึงไหมเชื่อไหมว่า
ค่ารถ กะเพรา
เอามาเยอะแบะที่แบะ
อ๋อนอกจากว่าไปซื้อไก่ไทยฟู้ดไก่สับอ่ะ
เฮ้ยรีโหลดรีโหลดรีโหลด เอามาเยอะแบะที่
เห็นไหม
มันไม่กินหรอก
พอมันจะเป็นอ่ะมันจะปึ๊บเลยอาการคือมันจะปึ๊บไม่เอามันจะปึ๊บเลยเนี่ยจะบอก
เหลือน้อยแล้วเดี๋ยวนี้
เราเราจะบอกหมอว่าไงนะแม่แม่ไปถ้าเราไปด้วยกันวันนั้นอ่ะเวลาจะเป็นมาปุ๊บมันจะปุ๊บไปเลยอ่ะ
นี่นะ
เนี่ยตอนนี้มันเป็นอย่างนี้เลย
แต่อีหมอนะก็บอกมันปกติ
อยู่บนมันอยู่บนมันอยู่บน
แต่ว่าอาการมันเป็นขึ้นมาปุ๊บมันจะ
มันรู้ว่ามันจะไปปุ๊บมันจะ
มันเป็นเหมือนจะ มันจะวูบไปเลยแม่พูดอย่างนี้แต่พอเราไปนวดไปบีบไปมันก็สักพักหนึ่งมันก็หาย
ใช่
แต่เวลาเป็นขึ้นมามันจะหายใจไม่อิ่มเหมือนจะเป็นลมอ่ะ
อย่างนั่งคุยอยู่ดีก็เป็นกินข้าวอยู่ดีก็จะเป็นวันเนี้ยอะไรวะ
นั่นแหละจะต้องนั่งรถไปกรุงเทพคนเดียวกว่าจะถึงถามดิ
ไปนั่งนั่งนั่งรถไฟตอนไปก็ไม่เป็นอาการไม่เป็นมาเป็นตอนที่ไปโรงพยาบาลแล้วก็มานั่งคุยแม่นะก็ไม่เป็นเห็นไหมเสียงยังหลั่นล้า ลงมาได้ก็
เออไอ้เหี้ยแมวโง่ฆ่ากู
ตอนที่เป็นสุดก็คือตอนกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็กินลูกชิ้น มันมีก๋วยเตี๋ยวด้วยยี่สิบห้าบาทเอาทั้งหมด
เขาถึงบอกไปไหนมาไหนคนเป็นแบบนี้
เอา
นั่งไป
แบบไปไหน
กูเกิดข้างบน
นั่งมา
ไม่ได้
เลย
จะไปกรุงเทพจะไปเป็นอยู่บนรถไฟไปคนเดียว
มึงก็มาดิ มึงก็มาดิเอาสเวนบอลไปกินเลย
โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงไม่ได้
โอ๊ย
ไม่ถึงอีก
ไปไหนแล้วผัวก็คงไม่ให้ไปแล้วของจะจัดก็คงไม่ให้โอกาสไปซื้ออะไรเลยเพราะถ้าพูดอีกเนี่ยถ้าบอกวันนี้ก็วันนี้ก็แค่แค่วันนี้ก็
เฮ้ยระเบิดไปเลย ระเบิดต่อหน้า เฮ้ย
ก็ลองกินยานี้ก่อนเผื่อมันไม่เป็นอะไร
เออ
ไม่กินแค่เวลามีอาการ
มันไม่ไปเป็นเมื่อกี้นี้ที่มา
อยู่นิ่งๆหรอนิ่งๆหรออยู่นิ่งหรอ
ไม่หาย ไม่กล้าบอกหมอว่ากินแล้วไม่หาย เพราะมันไม่ได้ใจสั่น
บุกเข้าไปเลย
มันเป็นวูบมันเป็น
เอาเขาก็บอกใจสั่น
เพื่อน
เลย
ก็เหมือนไอ้น้องบอกไม่ต้องไปบอกว่าใจสั่น
เรียบร้อยครับโดนระเบิด
เหนื่อยหอบ
อันเนี้ยอันเนี้ย
เฮ้ยสวัสดีจ้าเมื่อกี้ทำอะไรวะ เฮ้ย
แต่หมอทหารเห็นส่งบัตรอะไรมา
เด้งที่สูงกว่านี้
ไปไหมล่ะ
ขอสูงกว่านี้
ลพบุรีน่ะ
จาวิส
ก็ยังไม่ไปไม่ให้ป้าไปส่ง
จาวิสขอสูงกว่านี้อีก
ไปทำไมโรงพยาบาลเราก็มี
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นะคะ
น้องอยู่นี่ก็มันจะได้
อุ้ยใครบางคนมันฆ่าตึก ใครบางคนมาเนี่ย มันเป็น sniper
สาวที่ทำห้องใหญ่ๆนะทำห้องนอนนิดเดียวก็เอ๊ะ
rifle ซะด้วย อืมมาดีมาดีแล้วมันเกิดข้างบน มันเกิดข้างบน
มีไม้ไผ่มันเยอะแล้วก็ไปซื้อ
มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น
อ๋อ ก่อนจะเป็น
นี่นี่นี่ต้องต้องเดินไปด้วย ต้องเดินไปด้วยยิงไปด้วย
กินข้าวเสร็จปกติไม่เป็น
เราถึงจะไม่โดน
นั่ง
damage นะเออใครเนี่ย
เดินไปซื้อน้ำเสาวรสมา
เออมันเดินไปแล้ว
ดูดน้ำเสาวรสไปก็เฉย
ขึ้นสมอง
ไม่เป็นนะคะเราก็เลยนั่งคิดในใจว่า
มุงกีชีคาโช
เสาวรสลงลงไปเขาผสมน้ำเชื่อมลงไปใส่น้ำตาลลงไป
ใช่ใส่น้ำ เชื่อม
หรือเป็นเพราะ
no no no
เยอะเลย
ว่าเดี๋ยวก็นั่งคิดคือเดียววินิจฉัยคนเดียวนะเดียว
เนี่ยนี่เนี่ย
เดียวเริ่มจดแล้ว
ไม่
นี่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 กูยิงจากตรงนี้
น้องแนนจะสอนเดียวว่าบอกเลยจดต่อไปนี้จดเลยว่าวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่เวลาอะไรจดเลยให้ดูหมอรู้ว่าเนี่ยนั่งกินข้าวนั่งอาการมันเป็นแบบนี้
นี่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 ทำอะไรทำอะไร
หมอเขาจะได้ไม่พูดว่า
ขึ้นเลยละกัน
คุณเครียดคุณเครียดกูหัวเราะอย่างดังๆอยู่กูจะไปอย่างนี้เหมือนกัน เดี๋ยวก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
พอน้ำตาลเข้าไป ไปสู่ร่างกายเราปั๊บ
ใครเนี่ย
เป็นเลย
เออแล้วเด็กก็เลยบอกว่าเอ้ยบางทีพูดพูดไปแล้วรัวเนี่ย
ใครเนี่ยใครเนี่ย อ๋ออ๋อ
มันเป็นของเราเองนะบางทีกำลังพูดอยู่มันจะ
อ๋ออ๋อ
ลิ้นมันไปไปลิ้นมันไปรัวเลยอ่ะ
งั้นมึงเอา สเวมบ่หอไปกินไว้ละกันนะ
ปกลิ้นแข็งเหรอ
ไม่ใช่กกลิ้นแข็งมันเป็นเป็นเหมือนจะรัวแบบ
ไอ้ยี่โดนตรงนี้แล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาเว้ย
กกกลิ้นแข็งคือมันจะพูดไม่ได้แต่นี่มันจะเป็นแบบ
ได้แต่ไม่เอาเลยเลยไงเนี่ย
มันไม่กกไม่ใช่
เหมือนคนลิ้นใหญ่อ่ะ
เอาวายาโม
มันไม่ใช่กกมันจะพูดแบบเหมือนกับ
ชินได้อยู่ดิ
ไม่เป็นภาษาอะไรสักพักหนึ่ง
มันโดดไปแล้วอะ
เด็กก็นั่งวินิจฉัยตัวเองเลยอยู่ก่อนที่จะแล้วเด็กก็ดูนาฬิกาตัวเองสักบ่ายสามสิบสอง
ฮิวเพื่อนตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้เลือด
โอเคยังไม่ช้า เด็กก็พูดคนเดียวว่าพอกูดื่มน้ำตาลลงไป
ไอ้ขับรถก็ใส่น้ำเชื่อมเยอะ
นี่นี่
ก็เด็กพูดคนเดียวนี่ไงได้นั่งวินิจฉัยพอหลัง
นี่ นี่
เพราะว่ามันเปรี้ยว
จากที่อาการดีหลังจากที่อาการดี
มันไม่ใส่ใส่
ก็เลย
เรียบร้อยครับ
นั่งคิดคนเดียวว่าเอ๊ะ
ไอ้ก็ใส่น้ำเชื่อม
พอกูดูดน้ำ
คอลเลกชันสิบหัว
น้ำหวานลงไปปั๊บ
เอา triple สาม kill
เป็น เหมือนคล้ายๆว่าน้ำตาลมันไปทำให้เกาะกับผนังที่ผสมกับเลือดใช่ไหมที่ไขมันกับไขเออ
โคตรตึง ตึงจนกางเกงใน
มันไม่วิ่งแสดงว่าเลือดมันเพราะน้ำตาลหรือเปล่าวะก็เลยไปซื้อน้ำเปล่า
กระเด็นเลย โจเย
เดินดูตั้งแต่
โจ โจ
สถานีไอ้ตั้งแต่โรงพยาบาลไปดู แล้วก็เดินดูไม่พอนะเหมือนทำสมาธิจงกรมเลยหายใจเข้า
ไปปิดคลิปกันในห้างดีกว่า ตรงนี้เลย
ถึงช้ามากถึง
หายใจลึก
เดินตั้งแต่บ่ายสามครึ่งน่ะ ปกติจะไม่เคยใช้เวลาเดินนานขนาดนี้สี่โมงตรงเป๊ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไปถึงแถวนี้ ดูเวลาเลยเพราะ
บ๊ายบายนะครับ
เดิน